ถือของนี่มันจะหนัก ตอนที่เราถือ การถือนี่ก็คือถือด้วยมือเรา แล้วก็ถือด้วยความผูกพัน ถือด้วยความผูกพัน ถือด้วยความเกี่ยวข้อง ถือด้วยความหวงแหนต่างๆ มันหนักเพราะสองอย่าง หนักเพราะถือ ด้วยมือเรา ด้วยตัวเรา แล้วก็ถือด้วยการ ผูกพันหวงแหน ครอบครอง อะไรอารมณ์ต่างๆ นี่เรียกว่า มันถึงได้หนัก เรียกว่ามันหนัก หนักเพราะถือ โดยมือ แล้วก็โดย การเข้าไปครอบครอง เกี่ยวข้องผูกพัน มันก็หนัก ที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปถือ ถือวัตถุภายนอกก็ดี ถือ ด้วย ถือด้วยสัมผัสก็ดี ถือด้วย อารมณ์ ด้วยความนึกคิดก็ดี มันก็มีความหลงเป็นมูล ความหลงเป็นต้น เป็นมูลฐาน คืออวิชชา พอเราคิดว่ามันจริงจัง มันก็เลยถือ พอถือก็เลยทุกข์ เพราะการถือมันไม่ใช่ทุกข์ แต่มันทุกข์เพราะหลงการถือ ตรงนี้ต้องดูให้ดีๆ แต่ดูแล้วมันก็เหมือนอันเดียวกัน พอไปถือถึงได้ทุกข์ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตรงนั้นทุกข์ เพราะทุกข์โดยการเห็นว่าตรงคิดว่าตรงนั้นจริง เมื่อเวลาเราเห็นจริงมันจึงไม่ได้ทุกข์อยู่ตรงนั้น มันไม่ได้ทุกข์ เพราะว่าดินน้ำลมไฟมันไม่ทุกข์ สิ่งที่ ถืออยู่มันไม่ได้ทุกข์ แต่ไปไปคิดว่าตรงนั้นจริงนะทุกข์ คือเข้าไปจริงกับสิ่งนั้นนะ สิ่งนั้นก็หมายว่าสิ่งนี้ หมายถึงว่าถือว่าเป็นเราเนี่ย แต่จริงๆมันไม่ใช่ มันเป็นดินน้ำลมไฟ เป็นธาตุเป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่เราคิดว่ามันจริงมันก็เลยเนี่ยเรียกว่า ทุกข์เกิดเพราะอุปาทาน เพราะฉะนั้นถ้าเห็น จริงก็ไม่ได้ก็ไม่ทุกข์เพราะทุกข์มันไม่ได้อยู่ตรงดินน้ำลมไฟ ทุกข์ตรงมันไม่อยู่ตรงที่ไม่หลง ความหลงนั้นจะทำให้ทุกข์ที่เรียกว่าวิชา ถ้าเราดูจริงๆเห็นจริงมันมันก็ทุกข์ไม่ได้เพราะมันไม่ทุกข์ เพราะตรงนั้นมันไม่ทุกข์ ตรงเข้าใจผิด มันก็ทุกข์ ตรงไปคิดว่ามันก็ทุกข์ ทุกข์มันก็ มีเหตุด้วยความหลงนั่นเองอวิชชานั่นเอง พอหลงมาแล้วก็เรียกว่าตัณหา กิเลสตัวตนคนสัตว์อะไร ของมีก็ยังเอาไม่ได้ จะไปหวังอะไรกับของไม่ไม่มี คือของมีของเห็นอยู่ยังเอาไม่ได้ตัวเรา ตัวเราทั้งหลาย ก็ยังไม่ได้ มันเพราะว่ามันต้องตาย มันก็การได้มันก็จบไป คนเราตายแล้วมันไม่ได้อะไร เรียกว่ามันเอาอะไรไม่ได้ของมียังเอาไม่ได้ ของไม่มีจะไป คิดอะไรไปหวังอะไร ของไม่มีก็คือ ไปคิดถึงจิตถึงใจไปเรื่อย มันไกลไปแล้ว ก็เพราะหลงมัน หลงตัวหลงตนไม่สูญไม่สิ้น มันก็เลยสะท้อนหนีไปอยู่ทางอื่นที่บอกรูปกับนาม รูปยังไม่ถูกเห็นขาดยังยึดถืออยู่ มีอุปทานในรูป ก็กลายเป็นนามเมื่อกลายเป็นนามมันก็รูปก็ถูกเก็บข้อมูลไปหมดแล้ว รูปก็ย้ายไปอยู่กับนามเพราะว่า ยังรู้รูปไม่จริงนั่นถึงว่ารู้รูปจริงรูปไม่เป็นเรารูปก็ดับนามก็ดับ ถ้าไปว่าคิดนึก จิตใจไปอีกไม่มี เพราะมันหลงมาแต่ต้น แต่หลงมันยังทำงานได้อีก มันก็ต้องไปอีก ทั้งที่มันไม่มีอะไร นั่นเรื่องสิ่งที่เห็นมันก็ยังเอาไม่ได้ไม่ได้อะไร สิ่งยังไม่เห็นจะไปหวังอะไรกับมัน ทำไมต้อง ทำไมถึงไม่รู้มันตอนตอนที่มัน ก็เห็นเห็นอยู่เนี่ยมันก็ไม่จริง การเห็นไม่จริงเนี่ยเรียกว่ารู้มันได้ละมันได้วางมันได้พ้นมันได้ ทำไมต้องคิดว่าต้องตายแล้วถึงจะไปอยู่ตรงโน้นตรงนี้ ทำไมไม่ให้มันตรงนี้มันตายซะคือรู้ทันมันก็ตาย หมายถึงว่าทำไมต้องให้มันตายก่อน ตายแล้วถึงว่าไปอยู่ไหนอีก แต่ตรงนี้มันทำไมมันไม่ เห็นให้มันตายไป หมายถึงเห็นให้มันไม่หลงกันได้เห็นให้มันไม่จริง พอเห็นไม่จริงได้ตรงนี้มันก็เหมือนกับตาย พอตายจากความหลง ตายจากความเกี่ยวกัน พอตรงนี้มันตายมันก็หลอกเราไปไม่ได้อีก เพราะว่าตรงนี้มันไม่ตายมันจึงหลอกเราไปอีก ก็โดดไปเป็น จิตเป็นใจเป็นเกิดเป็นตายไปเรื่อย จริงๆตรงนี้มันไม่ทันมัน ถ้าตรงนี้หลอกไม่ได้ตรงไหนก็ไม่มีหลอก ตรงนี้เป็นดินน้ำลมไฟมันจะหลอกได้ที่ไหน มันจะอะไรมาหลอกใครใครจะหลอกใคร แต่ตรงนี้มันเป็นเราเนี่ยมันหลงแล้ว มันเพี้ยนไป มันก็เลยเพี้ยนต่อไปเรื่อย นั่นดินน้ำลมไฟมันจบอยู่แล้วมันพ้นอยู่แล้วมันสบายแล้วสงบแล้ว มันหลุดมันพ้นมันนิพพานแล้ว ไม่ใช่มันนะไม่คือผู้ไปยึดมันไม่มี เพราะมันก็ไม่ยังถูก ความหลงสร้างเขาบอกว่ามันไม่ยังถูก สร้างมาอีกเป็นตัวแสดงเป็นหุ่น อวิชชามัน เอาธาตุเนี่ยมา เป็นหุ่นเชิดอีกเอาธาตุเป็นตัวละครอีก มันยังเป็นตัวละครอยู่ ถ้ามันไม่ สร้างละครแล้ว ธาตุก็ไม่จำเป็นต้องมาเป็นตัวแสดงให้มันอีก งั้นจริงๆแล้วธาตุยังเป็นตัวแสดงด้วยยังไม่ใช่ของจริง ถ้าเป็นของจริงมันไม่มีการ มันไม่มีเรื่องแสดงมันไม่มีธาตุมีขันธ์ว่าธาตุมันจะหายหมด นั่นมันสูงสุด ธาตุหายไปทั้งหมดถึงจะถึงรู้สูงสุดถึงพุทธะที่ว่าไว้เรื่อยๆ แค่เราแค่จะไม่หลงธาตุก็ยังไม่ได้กัน ให้ธาตุหมดเนี่ยมัน มันยังไม่ง่าย ต้องไปอีกต้องรู้อีกต้องรู้มากกว่านี้ มันต้องละธาตุซะก่อน ละการหลงธาตุก่อนถึงจะ ถึงจะรู้ไปถึงกระบวนการพ้นธาตุ เรียกว่าพุทธะ นั่นต้องมามองธาตุให้เห็นก่อนแล้วก็ออกไปจากธาตุ ถึงจะไปในถึงระดับพ้นธาตุอีก นั่นเป็นเรื่องสูงสุด แต่เรื่องพ้นทุกข์ก็ แค่เราออกจากธาตุนี้เราก็พ้นแล้วเพราะว่ามันไม่ทุกข์แล้ว ทีนี้มันยังออกจากธาตุไม่ได้ ธาตุมันถึงเป็นใหญ่ธาตุมันถึงพาตายพาเกิด เรื่องจริงเรื่องจริงมันก็เป็นแบบนี้ ปฏิบัติให้มันถูกเข้าใจมันได้ แล้วมันก็จะไม่ยากแล้วมันก็จะเห็นจริงแล้วมันก็จะรู้อะไรเป็นอะไร การทุกข์เพราะอะไรพ้นทุกข์เพราะอะไรมันจะเห็น เรื่องสูงสุดเป็น ไปยังไงมันก็จะรู้ได้หมด มันก็จะ ทะลุโปร่งไปในคำสอน ของพุทธเจ้า ที่สอนเรื่อง พุทธสาวกอะไรต่างๆคืออะไร ไม่ใช่เหมากันไปหมด ไม่ใช่หรอก มันเป็นมีในต่างๆไปตามเหตุปัจจัยทั้งนั้น การเรียนรู้ การปฏิบัติภาวนาถ้าทำถูกก็ถูก ทำไม่ถูกก็ไม่มีทาง ไปคนละทางก็ไม่มีถูก ความพยายามมันก็เป็นหมันไปถ้าไปไม่ถูก เรื่องถูกก็คือเรื่องละเรื่องวาง เรื่องรู้แจ้งรู้จริงให้ได้จบให้ได้ เห็นดินน้ำลมไฟเห็นสิ่งมันไม่ปรุงไม่แต่งไม่เกิดไม่ตาย ไม่ยึดไม่ถือ ไม่ต้องหนาวหนาวร้อนร้อนก็เรื่องตายเรื่องเกิดเรื่องมีเรื่องเป็นไม่ไม่เป็นอย่างนั้น ถ้ายัง เดือดร้อนอยู่ในเรื่องมีเรื่องมันก็ต้องมีเรื่องตาย เพราะมันหลงทั้งนั้นถ้าเรื่องมีไม่เดือดร้อนเรื่องตายก็ไม่เดือดร้อน เพราะสิ่งไม่มีมันไม่เคยตาย สิ่งไม่มีมันไม่เคยทุกข์สิ่งไม่มีมันก็สบาย คนเกิดคนตาย มันต้องรู้จนถึงว่า ไม่สงสัยสิ่งที่มีอยู่ นั่นแหละมันถึงจะรู้ธรรมได้ ถ้ายังสงสัยสิ่งมีอยู่มันก็ต้องอยู่ด้วยก็เกิดก็ตาย ไปไหนรอด เป้าหมายไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ ปัญหาไม่ใช่สิ่งที่แก้ไม่ได้ เพียงแต่ยังแก้ไม่เป็น ต้องแก้ให้เป็นแก้ให้ได้ จะพบ เป้าหมายสูงสุดที่แท้จริง เป้าหมายไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ ปัญหาไม่ใช่แก้ไม่ได้ เพียงว่าเรายังไม่รู้จักเพียงว่าเรายัง ไม่รู้จักแก้ปัญหา ต้องรู้จัก แก้ปัญหา ต้องแก้ให้ได้ จึงจะ เข้าถึงเป้าหมายสูงสุด จึงจะถึงเป้าหมายสูงสุดที่แท้จริง เป้าหมายไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ ก็คือว่า มันไม่ใช่เรื่องเกิดแก่เจ็บตายเรื่องทุกข์นี่เป้าหมายของเราเรื่องนิพพานนั่นเรื่องดับทุกข์นั่น ว่าเป้าหมายไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ คนเราก็อยู่แค่นี้มันจึงไม่ใช่มันไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริง คนก็ยังหลับสนิทอยู่ยังไม่ตื่นยังไม่ มุ่งไปสู่เป้าหมายสูงสุด ยังเล่นอยู่กับเป้าหมายที่ที่มันไม่ใช่มันยังเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นศัตรู หมู่มาร เป็นทุกข์เป็นภัย ที่เร่าร้อน ไม่ใช่ว่าเป้าหมายไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ปัญหาไม่ใช่แก้ไม่ได้คือว่า สิ่งเหล่านี้เราก็แก้ได้ถ้าเรามุ่งไปสู่เป้าหมายแท้จริงเราก็ต้อง ละวางได้ปฏิบัติได้ทำได้มุ่งมั่นได้ถึง สิ่งสูงสุดได้พ้นทุกข์ได้ไม่เกิดไม่ตายได้ นี่คือ ปัญหาไม่ใช่แก้ไม่ได้ มันเพียงเราไม่รู้จัก แก้ปัญหาก็คือเรายังไม่ทำกันจริงนี่แหละ ถ้าเราทำจริงก็ไปได้เห็นได้รู้ได้ เพราะทุกอย่างมีเหตุมีผลมี สิ่งที่จะ ทำความเข้าใจได้ รู้เห็นได้ ถ้าแก้จริงแก้ได้เราก็จะไปถึงเป้าหมายสูงสุด คือนิพพานนั่นแหละ ก็จะพบกับ เป้าหมายสูงสุดที่แท้จริงก็คือ สิ่งที่เราไม่ต้องมาทุกข์ยากมาเกิดมาตายอีกไม่ต้องมา โศกเศร้าลำพึงลำพันไม่ต้องมาฝันค้างกันอีก ไม่ต้องมาเพ้อฝันกัน ฝันร้ายตลอด เกิดมาในโลกความหลงมันฝันร้ายตลอด มีแต่ฝันทุกข์ฝันยากฝันเกิดฝันตายฝันร้องห่มร้องไห้อะไรอาวรณ์ อยู่อยู่ในกองไฟ ไฟลวง ในกองเพลิง อยู่ในแดนประหารอยู่ในป่าช้า อยู่ในสิ่งปฏิกูลมุเน่าเปื่อย ทุกข์ทรมาน ไม่จบไม่สิ้น มันไม่ใช่เป้าหมายของเรา มันต้องตื่น ต้อง มุ่งประพฤติปฏิบัติกันให้แจ้ง ทันทีทันใด รอไม่ได้ รอมานานแล้วมันหลงมานานแล้วมันทุกข์กันอยู่นี่จะรออะไรอีก จะรออะไรมันยังไม่หายสงสัยหรือไงเกิดแก่เจ็บตายนี่ แก่กันไปทุกวันเจ็บกันไปตายกันไปเท่าไหร่เท่ากัน อีกนมนานยาวนานถ้าเราไม่ออกไม่ไปไม่ หาทางออกทางพ้น จึงบอกว่า อะไรไม่ถือมันก็ไม่หนัก สิ่งที่เห็นอยู่ยังไม่ได้จะไปหวังอะไรกับสิ่งที่มันไม่เห็นไม่มี ถือก็คือถือด้วยมือก็หนัก ถือด้วยจิตใจก็หนัก ความหวังความ ผูกพันมั่นหมาย นั่นแหละถือด้วยใจถือด้วยความหลงทั้งนั้น งั้นไม่ถือมันสักอย่างหรอกเพราะว่ามันไม่มีอะไรจริง มือก็ไม่ถือใจก็ไม่ถือใจก็คือ สิ่งที่หลงอยู่ นั่นแหละอันเดียวกันหมด ก็คือเหตุเพื่อวิชามันสร้างชื่อสร้างแต่มาตัวละครนั้น ความปรุงความแต่งความไม่จบไม่สิ้นทั้งนั้น ความยังปรากฏอยู่ ทางนั้นเลยโดยความ ว่างเปล่าแท้จริง มันถูกหลอก ทั้งวิชามันร้ายใช้ความว่างสร้างความมี มันก็วุ่นวายกันไปหมด สิ่งว่างก็ไม่ใช่ตัวตนจะไปนับหนึ่งสองสามก็ไม่ได้ ว่านิพพานไม่มีจำนวน จึงนับไม่นับเป็นอะไรไม่ได้นับใครก็ไม่ได้ นับใครรู้ก่อนรู้หลังก็ไม่ได้ นับการแตกต่างก็ไม่ได้ เพราะไม่มีจำนวน เพราะไม่มีการเวลา พอสมมุติหายไปก็ เจอกันทั้งนั้น หายเจอกันที่สมมุติหายไปนั่นแหละ เจอกันที่สรรพสิ่งมันหายไปได้ สรรพสิ่งอันตรธานนิพพานเกิด นิพพานจริงอยู่ตรงนั้น ถ้าใครทำไม่ได้ขนาดนั้นเห็นไม่ได้ถึงนั้นเหตุปัจจัยเท่านั้น ยังไม่หมดสิ้นอย่าไปหวังว่าจะเห็นถึงพุทธะได้ ให้เห็นสาวกไปก่อนถึงจะสามารถพัฒนาเหตุปัจจัยไปถึงพุทธะอีก ถ้ายังไม่ ถ้ายังเหตุปัจจัยของสาวกอยู่ก็จะอยู่แค่นั้น ต้องมีเหตุปัจจัยของพุทธะนั่นถึงจะไปสู่พุทธะได้ นั่นเหตุเหตุของพุทธะก็คือธาตุจะหายไปหมด ถึงจะเห็นได้ถ้ายังเหลือนั่นแหละ เรียกว่าอาจารย์เรียกว่าศาสดา มีปัญหาว่าต้องพูดกันไปอีกแบบหนึ่ง หลงธาตุ หลงธาตุกันอยู่เต็มๆในสมมุติ หลงธาตุอยู่ไม่มากโสดาสกิทานาคา ไม่หลงธาตุแล้วนี่อรหันตสาวก ธาตุไม่มีแล้วนี่พุทธะปัจเจกะ ปัจเจกะพุทธะในการเดียวกันในในของธรรมที่ ไม่มีอะไรปรากฏ ตามจะเรียกกันตามกระบวนการนิยมก็เรียกไปได้หลายอย่าง จริงๆแล้วเวลาจบก็ไม่มีเศษไม่มีเหลือ ไม่มีเก่าใหม่ใหญ่เล็ก ไม่มีอะไรทั้งนั้น ในพุทธะเนี่ยไม่มีเรื่องอะไรไม่ปรากฏ อวิชชาจึงตายสนิท อวิชชาจึงไม่ปรากฏ หายไปด้วยกันทั้งหมดที่ไม่หลงนั่นแหละ ใครไปถึงก็จะถึงเองถ้าธาตุหายได้จึงจะเห็นพุทธะ กระบวนการไปสู่พุทธะกันนั้น สรรพสิ่งอันตรธานแล้วจะเห็นพุทธะ ถ้ายังไม่ถึงนั้นอย่าไปหวัง ก็ฝันค้างฝันไปฝันมาฝันถึง สาร สารพัดอนันตการพลังบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไป มันไม่ใช่ทั้งนั้น เหตุปัจจัยไม่จบ เหตุปัจจัยก็ปรากฏสะท้อนย้อนมาล็อก เอาไว้ไปไหนไม่ได้เหมือนเดิม นั้น รูปดับนามดับ ธาตุทั้งหลายไม่ปรากฏ จึงจะถึงพุทธะได้นิพพานสูงสุดได้ ถึงสอุปาทิถึงอนุปาทิเสสนิพพาน ถ้าสอุปาทิเสสนิพพานก็เนี่ยนิพพานสาวก นิพพาน นิพพาน โดยยังมีธาตุมีขันธ์อยู่แต่ไม่ยึดไม่ถือ แต่ถ้าพุทธะธาตุไม่มีขันธ์ไม่มี ไม่มีอะไรจะมีทั้งนั้น เป็นอย่างนั้นเองก็ว่าได้หรือไม่ต้องว่าก็ได้ ไม่มีอาการไม่มีการปรากฏ ไม่มีผัสสะไม่มีสัมผัสไม่มีเครื่องหมาย ไม่มีการเวลา ไม่มีเรื่องจะพูดกัน จบ นั่นแหละพุทธะ ใครรู้ถึงก็นั่นเองเป็นอย่างนั้นเองก็พูดพูดก็ได้ไม่พูดก็ได้ ไม่มีเรื่อง ไม่มี ไม่มีเรื่องอะไร เรียนไม่ได้ ก็เรียนไม่ได้ ต้องทำลายเหตุปัจจัยทั้งปวงให้สิ้นไปได้เข้าสู่พุทธะ ถ้าถึงพุทธะก็ไม่มีจำนวนไม่มีใครก่อนใครเก่าใคร ใครอะไรก็ว่าไม่ได้ ไม่มีเรื่องพูดเพราะมันไม่ใช่สัญญาไม่ใช่เครื่องหมายไม่ใช่การเปรียบเทียบ ไม่ใช่ที่จะดึงไปดึงมาหน้าหลัง มันหายไปหมดแล้ว ไม่ครอบครองก็หมดควบคุมที่ว่า เห็นแจ้งเห็นจริงได้ไม่ครอบครองสรรพสิ่งสรรพสิ่งก็จะไม่ปรากฏก็จะไม่มีสิ่งควบคุมอีก ไม่ครอบครองก็หมดควบคุม แล้วอุบายต่างๆต้องดูต้องเข้าใจต้องทำให้มันเป็นจริง มันไม่ใช่แค่ความคิดนะมันเป็นเหตุปัจจัยที่หมดไปหมดไป แล้วมันไม่มีการ กลับมาย้อนอะไรอีก เราพูดในโลกเราพูดได้ เป็นความคิดเป็นความนึกเป็นสัตว์เป็น บุคคลเป็นดินน้ำลมไฟเป็นธาตุเป็นหูเป็นตาเป็น แม้ในเรื่องสงบก็เป็นฌานเป็นอะไร เป็น ขณิกะอุปจาระเป็นอัปปนาฌานหนึ่งสองสามสี่ฌานห้าฌานแปด อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็กลับมาว่ากันอีกวนไปวนมานี่มันยังไม่ใช่นี่คือการปรุงแต่งเป็นสมมติที่ละเอียดเป็นวิธีวิธีการปรุงแต่ง ของสมมุติของอวิชชาทั้งนั้นเลย ถ้ายังไม่ได้เกิดอวิชชาเนี่ยยังไม่มีเรื่องจะพูดว่า ธาตุขันธ์รูปนามอายตนะสภาวะใดๆสัตว์สิ่งทั้งหลายก็พูดไม่ได้เกิดแก่เจ็บตายก็พูดไม่ได้โลกสวรรค์อะไรพูดไม่ได้ หลงแล้วพูดได้หมดยังไม่หลงพูดไม่ได้ มันมีคนก็พูดแขนขาได้หมดผมขนเล็บฟันได้หมดตับปอดเครื่องในได้หมดสุขทุกข์ได้หมด เกิดตายได้หมดแต่ถ้าไม่มีคนก็พูดไม่ได้ มันถ้าไม่หลงเนี่ยมันยังพูดอะไรกันไม่ได้จะว่าโลกธาตุก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ จะว่าสรรพสิ่งอะไรก็ไม่ได้จะว่าเกิดว่าตายไม่ได้จะว่านรกสวรรค์ไม่ได้จะเป็น อะไรก็ไม่ได้ พูดอะไรไม่ได้ถ้าไม่หลงพอหลงนี่พูดได้หมด เป็นอย่างนั้นความหมาย มันเข้าไปถึงสิ่งที่มันหมดหลงแล้วมันไม่พูดกันแล้วมันจึงไม่มีอะไรอีกแล้ว ไม่ไม่กลับอีกแล้วไม่ไปอีกแล้วไม่อยู่อีกแล้วไม่มีอะไรทั้งนั้น มันไม่มีเรื่องมันไม่จบ ถ้ามัน มีเรื่องมันจะจบได้ไง งั้นปฏิบัติกันนะต้องทำความเข้าใจ อย่ามาค้างอย่ามาคาอย่ามา บ้าบ้ากันอยู่ มันไม่ใช่ก็ไม่ใช่จบดินน้ำลมไฟรู้ไม่ได้จะรู้อะไร รู้ดินน้ำลมไฟแล้วจะเป็นดินน้ำไฟทำไม เมื่อไม่เป็นดินน้ำไฟจะสงสัยอะไร ก็นิพพานกันแล้วจะมีอะไรตรงไหน ไม่สงสัยนี่สิ่งนี้ไม่เห็นผิดสิ่งนี้มันก็ ผ่าน มันก็ต่างคนต่างไปต่างคนต่างหาย มันไม่รู้เป็นใครใครไม่รู้เป็นมันเราไม่รู้เป็นใครใครไม่รู้เป็นใครไม่มีใครเป็นใครอะไรทั้งนั้น เมื่อเห็นนิพพานไปแล้วจะไปติด เกาะติดแก่นติดเกิดติดตายอะไรกันอยู่ไปเข้าใจผิดให้มันเป็นไฟเผา เผา สารพัดเผาตาเผาจมูกลิ้นกายใจเผาไปเผามา ไปเผาให้มันเผาอะไรอยู่ มันจบแบบไหน จบไม่เป็นจะจบได้อย่างไร ภาวนาไปไปไหนกันถ้าจบไม่เป็น มันภาวนาให้มันเป็นมันก็จบได้เป็นได้พ้นได้ มาจับจองอะไรกันอยู่อีกเกิดเกิดแต่ตายความทุกข์ทั้งหลาย มันมีอะไรบ้างเรื่องเข้าใจกันให้ได้ตรงนั้นเรื่องวาง เห็นแจ้งเห็นจริงถึงมรรคถึงผลนิพพาน ถึงพุทธะ กระบวนการไม่ใช่ มันต้องผ่านหลายอย่างหลายสิ่ง ได้ยินได้ฟังก็ ไปคิดไปพิจารณาไปปฏิบัติให้มันรู้แจ้งรู้จริงพ้นทุกข์ อะไรเป็นอะไรให้รู้ รู้ละปล่อยวาง อย่างที่บอกนะ มันไม่ใช่เป้าหมาย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป้าหมาย ปัญหาไม่ใช่แก้ไม่ได้ เพียงแต่เรายังแก้ปัญหาไม่เป็น ต้องแก้ให้เป็นแก้ให้ได้ จะไปสู่เป้าหมายสูงสุดที่แท้จริง พูดไปเนี่ยพูดได้คืนหมดเพราะมันรู้มันเป็นอย่างนั้นหมดทุกอย่าง พูดกี่รอบก็ได้เพราะมันเป็นอย่างนั้นของมันจริงๆ แล้วก็เอาไปพิจารณาปฏิบัติกันพูดให้ฟัง ทำให้มันเห็นมันรู้บ้างอย่าให้พูด ซ้ำๆซากๆอย่างเก่าฟังซ้ำๆซากๆก็ไม่เห็นได้อะไรไม่เห็นรู้อะไร มีแต่หลงเกิดหลงตายกันไปมันจะได้อะไร หลงป่าหลงทางไม่มีทางออก มันต้องออกให้ได้มันต้องจะ พ้นป่า พ้นหลง รู้แจ้งรู้จริงรู้ถึง มรรคผลนิพพานกันคนเกิดคนตาย เนี่ยสำคัญต้องสนใจทำให้มัน เห็นแจ้งเห็นจริงกันให้ได้ไม่ใช่หลงกันอยู่ แค่ดินน้ำลมไฟแค่ไม่มีอะไรก็หลงกันไปหลงกันมา ทำให้มัน เห็นแจ้งเห็นจริงให้ได้อย่างที่ว่านี่ พิจารณาปฏิบัติให้เป็นประโยชน์กัน